มาดูกันครับ ก่อนอื่นเราราดท็อปปิ้งช็อกโกแลตลงไปในแก้วกาแฟที่เราเตรียมไว้นะครับ ราดเป็นรูปวงกลมหรือว่ารูปก้นหอยนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มทำลวดลายกันเลยนะครับ อันนี้คือศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับ การที่เราทำลวดลายหรือว่าวาดลวดลายเรายังเพิ่มมูลค่าให้เครื่องดื่มของเราให้สวยงาม และก็ให้น่ากินขึ้นเพิ่มอีกนะครับ ทุกคน ขีดเข้าไปเลยนะครับ ขีดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ลวดลายนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับทำง่ายๆนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ขีดเข้าไปเรื่อยนะครับ อันนี้คือเมนูม็อกค่าเย็นแต่งลายสวยๆนะครับ ขีดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ลวดลายนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ สีสันสวยงามมากๆเลยครับ ขีดเข้าไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูม็อกค่าเย็นแต่งลายสวยๆนะครับ สวยงามไหมครับ ทุกคนลวดลายนี้สามารถทำตามหรือปรับใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมากๆเลยครับ ทุกคนสวยงาม